สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นคลิปอธิบายใบงานนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการทบทวนความรู้นะคะ Let's review. For exercise 1, find the letters. Find the letters. แบบฝึกหัดนี้นะคะจะเป็นการจับคู่ค่ะ จับคู่ตัวอักษรอย่างเช่น เห็นตัวอักษรสีดำเข้มไหมคะ ตัวอักษรสีดำเข้มอย่างเช่นตัว A นะคะ ให้เราหาตัวอักษรพิมพ์เล็ก คือตัว A พิมพ์เล็กอะค่ะ มันจะมีตัวอักษรมี S มี D มี A มี R นะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนแบบนี้ ตัวพิมพ์เล็กเขียนแบบไหน คือให้ยึดตามตัวอักษรอยู่แถวหน้านะคะ ในช่องสีเหลืองคือ อันข้อแรกนะคะจะเป็น A 2 จะเป็น B ตัวอักษร B เล็กคือยังไง C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นะคะ อันนี้ก็คือจับคู่ให้วงกลมนะคะ อย่างเช่นตัวอักษรพิมพ์เล็ก A อยู่ตัวที่ 3 ให้วงกลม A ตัวที่ 3 นะคะ B อยู่ตัวแรกให้วงกลมตัวแรกนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนความรู้ A ถึง Z นะคะ ส่วนใบงานที่ 2 นะคะ จะเป็นการทบทวนความรู้คือ A เขียน A ถึง Z นะคะ อันนี้จะเป็นเขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ Fill in the blank ก็คือเติมคำศัพท์ลงในช่องว่าง with the correct letter ด้วยตัวอักษรที่ถูกต้องนะคะ A ถึง Z อันนี้ให้เขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนอันต่อไปนะคะจะเป็นการเขียน A ถึง Z อันนี้เขาเรียกว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ Exercise 4 Read and write อ่านและเขียนนะคะ Hello, my name is Suda. What is your name? คนแรกนะคะ ถักเปียสองข้าง เขาบอกว่า Hello คือสวัสดี My name is Suda ฉันชื่อสุดานะ What is your name? แล้วคุณล่ะ Your picture here นี่ก็คือให้เราวาดรูปเรานะคะผู้หญิงผมสั้น ผู้หญิงผมยาว ให้เราเขียนชื่อเรา My name is I. My name is Fifa. My name is Fern. My name is อิงอิง My name is น้ำใส Nice to meet you ก็คือยินดีที่ได้รู้จัก ส่วนคนนี้เขาก็เลยบอกว่าสุดาเลยบอกว่า Nice to meet you too ก็คือยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน I am seven seven คือเลข 7 I am 7 years old ฉันอายุ 7 ปี I'm from Thailand ก็คือฉันมาจากประเทศไทยนะ I live in Bangkok Bangkok ก็คือกรุงเทพมหานครนะคะ What about you? What about you ในที่นี้ก็คือ หมายถึงว่า แล้วคุณล่ะ ทีนี้ให้เราเขียนคล้ายๆกับตัวด้านบนนะคะ I am เราอายุเท่าไหร่ อย่างเช่นถ้าอายุ 9 ปีก็เขียน nine nine นะคะ N I N E I am 10 years old T E N I am 10 years old. I'm from มาจากประเทศไหน I'm from Thailand เขียน Thailand ก็ได้ค่ะ I live in I live in เอาเป็นชื่อตำบลหมู่บ้านหรือเอาชื่อจังหวัดก็ได้ค่ะ I live in ขอนแก่น I live in กุดกระหนวน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เขียน I live in ขอนแก่นก็ได้แล้วทีนี้ก็ให้วาดรูป ให้วาดรูปเราเหมือนเดิมนะคะ ใบงานนี้ ส่วนอีกใบงานหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็น fill in the blank คือเติมคำลงในช่องว่างนะคะ ค่ะสำหรับ exercise 4 นะคะ เป็นการเติมคำศัพท์ลงในช่องว่าง มันมีทั้งหมด 6 คำด้วยกันนะคะ คำแรกอ่านว่า this this แปลว่าสิ่งนี้นะคะ Yes แปลว่าใช่ is แปลว่าเป็น am เป็นเหมือนกัน are ก็คือเป็นนะคะ is am are ก็คือกริยาแท้นะคะ เราจะใช้คู่กับประธาน อย่างเช่นคำว่า สุดา สุดา is a teacher สุดาเป็นคุณครู I am a student ฉันเป็นนักเรียน is am are ในที่นี้นะคะ มันแปลได้ 3 อย่างก็คือเป็นอยู่แล้วก็คือนะคะ ซึ่ง 3 ตัวนี้มันต้องใช้คู่กับประธานนะคะ ถ้าประธานมีคนเดียว เขาเรียกว่าประธานเอกพจน์ ประธานเอกพจน์เราจะใช้คู่กับ is is นะคะ is ใช้คู่กับประธานเอกพจน์ ยกตัวอย่างเช่น น้ำใส อิงอิง สุดา หรือจะใช้ในกับคำสรรพนามอย่างเช่น he she it อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ he ที่แปลว่าเขา she แปลว่าเธอ it แปลว่ามันนะคะ ส่วน am am แปลว่าฉันนะคะ ใช้คู่กับ I เท่านั้น I am a student ฉันเป็นนักเรียน ส่วน are นะคะ are จะใช้คู่กับประธานที่เป็นพหูพจน์ หรือมีตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะคะ คือไม่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายมีตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เราจะใช้คู่กับ are อย่างเช่น น้ำอิง and น้ำใส Are students น้ำอิงและน้ำใสเป็นนักเรียน FIFA and แทนคุณ are teachers FIFA และแทนคุณเป็นคุณครูนะคะ ส่วนอีกอันนึงคำสุดท้ายนะคะ what แปลว่าอะไรนะคะ ใช้ขึ้นต้นในประโยคคำถาม เวลาเราต้องการถามว่า อันนี้คืออะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อ 1 ค่ะ เขาถามว่าจุดจุดจุด is this แล้วทีนี้มันจะมีคำตอบมาบอกมาว่า it is a cat นี่คือแมวนะ แสดงว่าประโยคคำถามเขาถามว่าอ่ะมันคืออะไร ไหนคำศัพท์คำไหนที่ตรงกับคำว่าอะไร มี this มี yes มี is มี am มี are แล้วก็มี what อ่ะ ข้อ 1 นะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ฟัง ข้อ 1 เขาจะใช้คำว่า what นั่นเอง เอา what มาใส่ตรงนี้ค่ะ What is this? What is this แปลว่านี่คืออะไรนะคะ แล้วทีนี้ข้อที่เหลือนะคะ ให้เราเอาคำศัพท์มาเติม ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ให้สังเกตนะคะ ถ้าคำศัพท์คำไหนที่ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะคะ จะขึ้นต้นประโยค ให้ลองสังเกตคำศัพท์ดูดีๆนะคะ อ่ะ ครูจะบอกคำศัพท์เพิ่มเติมค่ะ A girl a girl ก็คือผู้หญิงหนึ่งคน ส่วน kite แปลว่าว่าวนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ไม้บรรทัดคือ rulers rulers ก็คือไม้บรรทัดสองแท่งนะคะทำไมเติม s เพราะว่ามันมี 2 อันนะคะ ส่วน cow cow ก็คือแม่วัวนะคะ อันนี้คือให้เติมคำศัพท์ลงในช่องว่าง ส่วนตัวนี้นะคะ exercise 5 exercise ที่ 5 แบบฝึกหัดที่ 5 นะคะ Can you count? Can you count 1 to 10 นะคะ คุณสามารถนับ1ถึง10 ได้ไหม ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 1 ก็คือ 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 ก็คือ 10 นะคะ ส่วนตรงนี้ให้เราเขียน 1 1 to 10 ก็คือเขียน1ถึง10 เป็นตัวพิมพ์ตัวอักษรนะคะ ลงในช่องว่างให้ถูกต้องเรียงตามตัวเลขเลยนะคะ1ถึง10 แล้วด้านบนระบายสีค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ exercise 6 แบบฝึกหัดที่ 6 ให้จับคู่ค่ะ จับคู่คำศัพท์กับตัวเลข1ถึง10 นะคะ เหมือนคล้ายเมื่อกี้ ส่วน exercise 7 ก็คือให้ระบายสีให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ก็คือ yellow คือสีเหลือง ให้ระบายสีเหลืองลงบนกล้วย orange คือสีส้ม red สีแดง pink สีชมพู green สีเขียว purple คือสีม่วง blue ฟ้า gray เทา white ขาว brown น้ำตาล black สีดำค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจฟังก็เดี๋ยวครูจะมาเก็บใบงานในวันเปิดเทอมนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much.